โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับท่านรับชมรายการ Madoka Channel นะฮะ ตอนนี้มาพบเกมเอ่อ Just Cause สอง นะฮะ ก็อยู่ใน part ที่สองแล้วมาดูการบ้าระห่ำของผู้ชายคนนี้ได้เลยนะฮะ อ่านะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเร็ว ก็ปกตินะ อ่ะ โอเค หรือว่าปรับเมาส์ช้าก็ได้ เมาส์ช้า เมาส์ช้า เออเมาส์ช้ามันก็เร็วอยู่ดี เอ้ย เอาเป็นว่าไป ค่อยๆย่อง เออ ไปเอาปืนตรงนี้ก่อน นะฮะ เราจะทำภารกิจมันให้เสร็จในวันนี้อ่ากด E สับเปลี่ยนสับเปลี่ยนสับเปลี่ยนอ๋อเหรอ เอขว้างระเบิด กด G เอากดกดปล่อยไงวะ แล้วจะ เออไปในป่าก่อน หลุดแมปโอเค ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เอใจเย็นใจเย็นใจเย็น โน่น จับมาทรมานอีเดี๋ยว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  อย่าให้จับได้นะอย่าให้จับได้อย่าให้จับได้ อุ้ยตายห่าซะ โอเค อุ้ยเจ้าอ่ะฮะไม่ให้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  โอเคมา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 แข่งปืนกันเหรอ ฟักเอ้ย โอ้ โอ้ยระเบิด โอเคถ้าคลิปนี้พูดคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะฮะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กระสุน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  อ๋อถังน้ำมันยิงเลยยิงเลยยิงถังน้ำมันเออ เดี๋ยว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  อ๋อฮะ เยี่ยม ป้าบขว้างเขาให้อืม ตูมครับตูมไหมไม่ระเบิด อ๋อ กว่าจะไปครับ อืมขว้างอีก ระเบิดไหม ตูมอืมจะตายแล้วโอ้โห โอ้แน่มากนายแน่มาก เอาล้มด้วยอ๋อ มีงี้ด้วย โอเค งงเลยครั้งนี้งงเป็นไก่ตาถั่วเลย ปั๊บ อืม ปั๊บ มาสลิง อ่ายิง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  โอเค วิจ้า อ่าโอเคมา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 เลเวลหนึ่งแล้วโอเคคืออะไร เลเวลหนึ่งคืออะไร อ่า กด E กด E ขับได้ด้วยเหรอ อ่าฮะว้าวโอ้เจ๋ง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  เออนะฮะวันนี้เราจะมาขับรถกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ คิดแป๊บ โย เออชนแม่งเลย ชนมันเลยชนมันเลยไปทางนู้นเหรอ ภารกิจตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหม โอเค งั้นเราจะไปทางนู้นกันครับ แบบไม่ต้องเกาะอะไร อุจจะ เลเวลสองอืม เอาเอาเอาได้ไหมเนี่ยกด E เอามาอ่ะขอบใจขอบใจนะพวก เอออ๋อระเบิดระเบิดระเบิดโอ้ โอ้ ขอขอดูกันขอดูกัน ขอดูกัน เออ อ่ะฮะ มัน มันมีคำแนะนำใหม่ อ่ะ อ๋ออย่างนี้นี่เอง โอเค อืมไปต่อ ต่อภารกิจต่ออายุกันได้ อืม นะฮะ ตรงนี้มันยังไม่จบอีกเหรอ อ๋อยิงยิงคนนี้ยิงคนนี้ยิงชายคนนี้ ยิงชายคนนี้มา มาชายคนนี้ ชายคนนี้อ๋อตายฮาเหยียบระเบิด อ๋ออ๋อเดี๋ยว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 ใจเย็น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 ลูกหลานใจเย็นใจเย็นลูกหลาน อี วี มันไส้มันไส้อ่าอ่าอ่ายังไม่ตาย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 ตายเหอะตายเหอะตายเหอะ ตายเหอะตายเหอะตายเหอะเออ เฮ้ยระเบิดหลายตัวมาก โอ้โหจอสมันวางระเบิดกับพวกอย่างนี้เลยเหรอ
The hostiles have deployed breaching charges.
อ่ะฮะ
If they get inside, Blaine is toast.
อุ้ยเจ้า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  โอเค
Disarm them.
ระเบิดไหม ระเบิดไหมไม่ไม่ระเบิด โอ้โหมีหลายเส้นทางให้เราไปครับเอาไงล่ะครั้งนี้ เราไปเอาปืนก่อน ปืนพวกนี้มีค่ามาก เอา บอกเอาปืนโห โอเคศูนย์นัด อ๋อ อะไรเนี่ยศูนย์นัดไม่เข้าใจครับ ไอ้พวกนี้มันเล่นปืนศูนย์นัด คืออะไร เอเราไปด้านบนเลยเหรอเอาจริงดิ
You can always grapple hook your way up these towers.
เพราะเป็น สไปเดอร์แมน อ่ะฮะ อืม ขึ้นอีกขึ้นอีก ขึ้นอีกเออขึ้นอีกเออขึ้นตรงนี้อ๋อ ขึ้นตรงนี้อ๋อ โอ้โหถ้าตายนี่จบเลยนะไม่ได้ save เลยนะ อ่ะ ไม่ชอบอ่ะตรงนี้เหรอ เอาจริงดิ ตรงนี้เหรอ ไม่ไม่ไม่ใช่ คิดว่าไม่ใช่ ขึ้นไปอีกเหรอเอาจริงดิ แล้ว อ่ะ เออ อือฮึ อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋ออย่างกับสไปเดอร์แมนรอบสอง ไปทางนู้นใช่ไหม อ่าโอเค โอ้โหดูมันมา มาเป็นคันรถ อืม อืม ไม่มีระเบิดนะไม่มีระเบิดแน่นะ อ่านะฮะ โอเค ไอ้ <laughs> มา เก็บปืนเก็บปืน อ๋ออ๋อสามสามสาม เอา กด E E ไม่ได้ E ใหม่ สี่สองหนึ่งสามอ่ะ กด E สามสี่สามหนึ่ง โอเค เข้าได้ปะเนี่ย พูดระเบิดนะ อ่ะฮะ เข้าได้แน่นะไม่ได้เหรอเอาไปทางนู้นครับยังจะมีต่ออีกเหรอเอาหัวใจเอาเลือดโอ้เลือดเนื้อเชื้อไขของข้า ปืนอะไรเนี่ย โอ้โห ดีมากจริงๆแล้วกดไม่ได้คืออะไร เดี๋ยว อ่ะ นะฮะ เออ โอ้ย
โอ้ ตกตาย
ตกตายตรงเนี้ยโคตรอนาถเลยเรา โคตรอนาถเลยไรเฟิลเหรอไรเฟิลเหรอไม่ใช่ อ๋อดูไงเป็นไรเฟิล โอเค อ๋ออ่ะ อ่ะฮะ เราจะไม่ทำประวัติศาสตร์ครั้งที่สองให้มันยุ่งยากอีกแล้ว ตกตาย ชะอ่าโอเค อ๋อไรเฟิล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  ไรเฟิลเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ได้ยินไรเฟิล มาจากไหนมาจากไหน อ่ะฮะ ไป อือเสียวจริงๆเฮ้ยหนึ่งสี่สองสามอืม รหัสปลดล็อก อีวอลเล็ต รอเลย เดี๋ยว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  อ่ะฮะอ๋อนั่นไงนั่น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 ยิงให้มันล่วงยิงให้มันล่วงเราต้องยิงให้มันล่วงไม่ล่วงไม่ได้ไม่ล่วงเราตาย อ่ะฮะเอาเอาไม่ได้ทั้งนั้น อืมมาปืนกลมาสู้กับปืนนี้มา โอ้โหโอ้โห โอ้โหจนมุมแล้ว โอ้โห โอ้โหจนมุมแล้วจนมุมแล้ว ใจเย็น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  ใจเย็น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 พวกใจเย็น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  ใจเย็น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 นะครับ ใจเย็นนะครับเอาไม่มีปืน ไม่มีกระสุน โคตรเลย อนาถจริงๆมาปืนนี้ล่ะ อยู่ไหนละ มันอยู่ไหนละ อยู่นู่นอยู่นู่น นะฮะเอาเหรอเอาเหรอ โอ้ยไกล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  ตาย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 นี่ตกตายตกตายอะไรก็เอาอืม เฮ้ยมันขี้ขี้โกงมากครับ คือมันใช้ฮอมาฆ่าเราโดยเฉพาะแล้ว มันจะตายแล้วโอเค มันตายแล้วโอ้โหดีใจแต่กอดแตกอืม อะไรอะ story เหรอ อ๋อ นะฮะ ผมก็ได้ไปทำการเบาเสียงมาแล้ว ก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงกันใช่ไหม อืม นะไม่เป็นไร ก็พอดีแล้วพอดีแล้ว อืม ขวดเหล้าแตกเมื่อกี้เป็นไร นะฮะ เมามากหรือไงฮะ โอเค ไม่มีแล้ว อ่า มา ไปทางไหนต่อ ข้างบนเหรอ ข้างบนเหรอ ไปเอาอะไรอ่ะ เดี๋ยว ข้างบนมีทางไปด้วยเหรอ ข้างบนมีทางไปด้วยเหรอ เดี๋ยวมันต้องมีทางไปอ่ะ ลิฟต์ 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 มันไม่มีลิฟต์ พัดด่านนี้มันจะมีลิฟต์เหรอ ถามหน่อยเถอะ เอ มันต้องมีแล้วนะ อ่า หนทางอยู่อีกยาวไกล ถ้ายังไปไม่ถึงก็อย่าเพิ่งงงไว้ใจ โอเค อ่ะฮะ เอ นั่นไง นั่นไง มันให้ไปตรงนู้นใช่ไหม แต่ผมอยากได้ไปเอาของตรงนู้นก่อนนะอ่ะ เฮ้ย โลภมากจริงเรา โลภมากระวังจะฝันเสียนะฮะ อืม เดี๋ยว อ่ะฮะ อ่ะฮะ อ่ะ โอเค จะลงไงวะเนี่ย ไปเอาของอ่ะ อยู่ชั้นไหน ชั้นบนเหรอ อ่ะ ป๊าบ อือหือ ตกมาไม่ตาย อ่า โอเค นี่ ของที่เราตามหา อ่ะลง ลงไปดิรออะไร อ่ะฮะ อืม story อีกแล้ว cutscene สิ
Who the hell are you?
เฮ้ย ยิงให้หน่อยเซ่เออนะฮะ
Carl Blaine?
จะตายแล้วเนี่ย เมื่อกี้มันยิงเหล้าฉัน ฉันไม่ได้กินเหล้าเลย ทุยไม่ใช่
Time, after all I've done for you.
เฮ้ ยตูม
I'm not here to help you.
อืม
Unless you can help me find
เป็นฉากที่มันมาก
I thought it was with you guys.
ระเบิดไว้กลับเอากลับไป
Oh, he was.
โอ้โห ชิวมาก อย่างชิวอ่ะ พระเอกเราอย่างชิวอ่ะเอาระเบิดกลับไป
Love in the world of
<laughs> อย่างชิวอ่ะ
baby. So you know where to find him?
เออ
Good.
รอเลย
Now hold on tight.
เอาวิ่งสิครั้งนี้ รออะไร เออ กลางลม ได้เวลากลางลมใช่ไหม
Up, up and away!
โอ้โห นะฮะ
You really are one crazy S O B.
<laughs>
But I am called Blaine, drunk and disordered.
สตอรี่มัน ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย อืม
Now let's go to my car here and I drive you to my crib.
อ่า ตอนนี้พวกเราต้องไปที่อื่นกันเนาะ
My beautiful car in the ditch!
โอ้ โอ้รถ รถ รถอะไรเนี่ย รถโคตรพังเลย โอเคครับ ยังไง เอ่อ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจเพื่อให้ผม cast เกมนี้ต่อๆไปด้วยนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย คือ part นี้ตายเยอะมากเลยนะฮะ